สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในช่วงนี้น้อง IO ของเราค่อนข้างที่จะ popular จึงทำให้เป็นที่มาของคลิปนี้ ในวันนี้เราจะมาพูดถึง 10 เรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับ IO ซึ่งทั้งหมดมี 10 ข้อด้วยกัน และ 10 ข้อนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับ mechanic ในเกมเลยนะฮะ ตัวอย่างเช่น IO เดินเกมยังไง ออกของตอนไหน อะไรแบบนั้นจะไม่มีในคลิปนี้เลยนะครับผม คลิปนี้ส่วนมากจะเป็นข้อมูลของ lore หรือเนื้อเรื่องในเกมล้วนๆเลย โอเคฮะ ยังไงก็ลองไปฟังกันเลย
อันดับ1
เรามาเริ่มกันที่อะไรง่ายๆกันก่อน IO มีชื่อเหมือนกับ Priestess ของเฮล่า ตามตำนานของพระเจ้ากรีก เธอถูกล่อลวงโดยซุส จนถึงขั้นมีลูกด้วยกัน แต่ผมไม่ได้หมายความว่าซุสในดอต้าเนี่ยจะไปจีบน้อง IO จริงๆหรอกนะครับ
อันดับ2
มีหลายคนที่อาจจะรู้แล้ว แต่ผมเชื่อว่ามีอีกหลายคนที่ก็ยังไม่รู้ จริงๆแล้ว IO นั้นไปถึง Four Fundamental หรือเหล่าสี่ปฏิสัมพันธ์พื้นฐานในธรรมชาติ ซึ่งพวกเขากำเนิดขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของจักรวาล ซึ่ง Four Fundamental นั้นประกอบไปด้วย Enigma ลุงคีเปอร์สายหื่น Chaos Knight และน้อง IO จะว่าง่ายๆก็คือน้อง IO ของเรานั้นมีอายุมายาวนานมากในจักรวาลของโดตานั่นเองครับ
อันดับ3
IO ในเกมนั้นมีความสามารถย้ายตัวไปรอบ map ได้ ส่วน IO ตามเนื้อเรื่องนั้นสามารถอยู่ได้ทุกๆที่ เนื่องจากเขาเป็น Strong Nuclear Force แรงยึดเหนี่ยวนิวเคลียร์ของอะตอม ซึ่งมีอยู่ในสสารทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นทำให้ IO เป็น Hero ที่อยู่ได้ในทุกๆสิ่ง และก็เป็นอีกหนึ่งในสาเหตุต่อไปที่เราจะพูดถึงด้วย
อันดับ4
IO นั้นมีภาษาเฉพาะตัวของเขา และยังจะสามารถร้องเพลงได้อีก ถึงแม้ว่าปกติเราจะได้ยินแต่ปิ๊บปิ๊บปิ๊บก็ตาม ที่จริงแล้วภาษานั้นก็คือภาษาที่น้องของเราใช้ และถ้าเราลองไปฟังที่ Elder Titan พูด จะทำให้เรารู้ว่าน้อง IO นั้นสามารถร้องเพลงได้
Sing, Io, of what schism hath wrought upon this world.
และนี่ก็เป็นการ confirm ว่า IO นั้นมีภาษาของตัวเอง และยังที่จะสามารถร้องเพลงได้อีกด้วย
อันดับ5
มากันที่ลำดับ 5 IO นั้นมีสหายเก่าอยู่ 2 คน ผมไม่ได้หมายถึงเหล่า Hero Fundamental นะครับ หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ แต่ว่า IO นั้นเป็นเพื่อนตายของมาส พวกเขาได้ร่วมเป็นร่วมตายกันมาก่อน
My oldest friend, you've helped me through some dark times.
แถม IO ยังเป็นเพื่อนเก่ากับ Elder Titan แต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นเรื่องแปลกเลยที่สองคนนี้จะรู้จักกัน เพราะว่า Elder Titan ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่เหมือนกัน
Io, my old friend, we are far from your plane.
อันดับ 6
มากันที่อันดับ 6 มี Hero ที่เข้าใจภาษาของ IO ได้ไม่กี่ตัวเท่านั้น ส่วนมาก Hero ที่ดูเหมือนจะเข้าใจภาษาของน้อง IO จะเป็น Hero ระดับจักรวาล ถ้าเป็น Hero ที่เป็นแค่นักเลงในร้านเหล้าแบบเบโซแบ็กจะไม่สามารถเข้าใจอะไรที่น้อง IO พูดได้เลยแม้แต่น้อย
Oi! Shut your chimey talking mouth! What? I can't understand a word you just said. What? What's that you said? No, I don't speak chimey bell talk. No, listen, I cannot understand a word you just said.
ซึ่ง Hero ที่เราค่อนข้างมั่นใจว่าสามารถคุยกับหนู IO ได้ก็มี สหายสนิทแบบมาส Fundamental ทั้ง 3 Elder Titan พัก และ Earthshaker ที่รวมร่างแล้วนั่นเอง
อันดับ 7
และไปต่อกันที่อันดับ 7 IO น่าจะเป็น Fundamental ที่แข็งแกร่งที่สุด ใช่ครับ มีความเป็นไปได้ว่าแข็งแกร่งกว่า Chaos Knight เสียอีก แต่เพราะว่าเขานั้นแบ่งร่างและสสารของตัวเองไปอยู่ทุกที่ทำให้พลังของเขาน้อยลง และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสามารถรวมพลังที่กระจัดกระจายเป็นหนึ่งเดียวได้ เขาจะกลายเป็น Fundamental ที่แข็งแกร่งที่สุด
อันดับ 8
มาต่อกันที่อันดับ 8 เรารู้ว่า IO นั้นพูดได้และร้องเพลงได้ใช่ไหมครับ แต่เรารู้ไหมว่าจริงๆแล้ว IO นั้นเป็นคนที่ปากไวและไม่เกรงกลัวใคร
Wisp, I think you are too bold.
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
อันดับ 9
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าข้อนี้ต้องบอกด้วยเหรอ แต่ว่าเผื่อบางคนไม่รู้ไง IO ไม่มีเลือด ไม่มีกระดูก ไม่มีอะไรเลย อย่างที่ผมบอกไปเขาเป็น strong nuclear force จึงไม่มีร่างกายและเลือดเนื้ออะไรเลย ถึงแม้ว่าจะโดน PA คริเลือดไหลก็ตามทีนะ แต่ถ้าเราลองไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญทั้งสอง จะทำให้เรารู้ว่าข้างในของน้องหนูของเรานั้น ไม่มีอะไรเลยครับ
I would trample your bones to dust if you had any.
Ah, what bloodless wisp is this? Ah, there's no blood in this.
อันดับ 10
มาต่อกันที่อันดับสุดท้าย ไอเทม Arcana ของ IO เป็นการออกแบบมาจากไอเทม The Weight of Convenient Cube เจ้าไอเทมชิ้นนี้มีที่มาจากเกม Portal ดังนั้นจึงมีคนสันนิษฐานว่าเป็นการลิงก์เชื่อมโยงระหว่างโลกของ Dota Portal และก็ Half-Life นอกจากนี้แล้วยังมี Voice Line ของ IO ที่เชื่อมกับเพลงของ Portal หรือเพลง Still Alive ด้วยครับ
This was a triumph.
ซึ่งถ้าใครอยากฟังเพลงตัวเต็มก็สามารถไปดูใต้คลิปได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วคลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์และ Subscribe บวกกับฝากแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน Good day sir.